ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับ ร้อน ก็ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเปิดกล่องกันพานะฮะ กล่องที่เห็นข้างหน้าคือคอนโดแมวนะครับ ก็จากที่ผมเคยทำคลิปน้ำพุแมวไปผมก็เคยบอกไปแล้วนะฮะว่าช่องผมก็ไม่ได้มีแค่รีวิวกันดั้มนะ ก็ผมเรียกว่าผมหาอะไรได้นะผมก็จะมารีวิวแล้วกันนะครับซึ่งกล่องเนี้ยแฟนผมซื้อมาจาก Shopee นะครับในราคา735 บาทมันคือคอนโดแมวนะฮะ นะครับราคามันค่อนข้างถูกดีนะขนาดมันก็เท่ากับตัว โน้นตัวโน้นตัวเก่าผมที่มันขาดไปรุ่ยอยู่ข้างหลังนะความสูงประมาณ1.30 เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นคอนโดที่ขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกลางๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบตัวนี้ให้ดูนะครับว่า750 บาทเนี่ยมันจะแข็งแรงเท่าอันเก่าไหมนะอันเก่าใช้สักคุ้มเลยนะครับอันเก่าซื้อมาตั้งเกือบ 3,000 นะฮะ ใช้มาก็หลายปีแล้วแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เปิดกล่องแล้วก็ประกอบกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาคอนโดอันนี้มันจะเหมือนในรูปไหมนะ นี่ เปิดกล่องนะครับ ก็จะเจอ ใบคล้ายๆกับเป็น คู่มือนะเป็นคู่มือในการประกอบนะฮะ ก็ดูง่ายๆนะดูไม่ยาก โอ้โหให้ดูใกล้ๆ ให้มาแค่นี้ เห็นไหม บอก การประกอบหน้าเดียวจบเลยนะครับ ลองทำดูนะฮะต่อกันดั้มมาอย่างยากกว่านี้เนาะตัวนี้น่าจะต่อไม่ยากหรอก ก็ให้ดูข้างในก่อนนะในการ นี่เลยนะครับ เปิดมามันจะเจอ อันนี้คืออะไรอันนี้คือน่าจะเป็นเปลนะฮะเป็นเปล เวลาผูกแล้วก็มีเชือกผูกห้อยเป็นเปลอย่างนี้ จากประสบการณ์แล้วไม่เคยมีแมวขึ้นมานอนนะครับเปล แล้วก็ ผ้าอะไรวะเนี่ย มีผ้าอีกผืนนึงอะนะ แต่ค่อยดูมันคืออะไรแล้วก็มีเสานะฮะซึ่ง เชือกมันเล็กมากเลยมันเป็นขนาด5 มิลแน่เลยเชือก นะครับเชือกเนี่ย ปกติอะ ไม่ปกติหรอกทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้เชือก ความหนาค่อนข้างหนาหน่อยนะเพราะว่าเวลาแมวมันรับเล็บใช่ไหม ถ้าเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยไม่กี่ทีหรอกขาดแน่นอน ขาดอย่างนี้ไม่ดีนะครับเชือกเล็กไปนะครับมันต้องเชือกประมาณ จะซิ่งอะไรเนี่ย เชือกสำหรับรับแมวถ้าจะให้ดีต้องประมาณ8 มิลนะฮะ5 มิลเล็กไปเนี่ยขวนไม่กี่ทีก็ขาดแล้วแน่นอน ก็ตามราคานะครับ700 กว่าบาท มีมาด้วยกัน6ต้นนะเสา แล้วก็น็อตอีกชุดหนึ่งพร้อม ตัวขัน6เหลี่ยมนะครับ ก็ภายในนะครับภายในห่อ PPE มาดูดีมากนะครับผมซื้อคอนโดข้างหลังมา 4,000 กว่าบาทยังไม่ทำขนาดนี้เลย นะ ออกมาทีละอันนะฮะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนแล้วกันค่อยดู นะฮะก็ ผมก็แกะออกมานะครับแล้วก็มานั่งดูว่ามันมี ไม้อะไรมาบ้างนะก็อย่างแรกเลยนะครับมันจะมีตัวที่เป็นเหมือนกล่องอยู่บนคอนโดนะครับประกอบไปด้วยไม้6ชิ้นนั่นเอง ก็คือมีแผ่นบนล่างนะ แผ่นบนล่างมันจะมีรูแบบนี้นะครับเห็นไหมจะมีรูเยอะๆนะครับ2แผ่นนะบนกับล่างนะครับ แล้วก็ มีผนัง4ด้านก็คืออันนี้จะเป็นด้านหน้าที่เป็นฉลุรูปแมวนะครับกับด้านหลัง นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูให้เข้าข้างหนึ่งนะปิดตายข้างหนึ่งนะอันนี้คือตัวกล่องเดี๋ยวประกอบให้ดูนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวคอนโดนะครับคอนโดมันจะมีพื้นล่างนะมันจะมีพื้นล่าง1อันก็คือเป็นพื้นใหญ่ตรงนี้เลยพื้นล่าง1อัน แล้วก็พื้นบนอีก1อันก็คือขนาดเท่ากันนะครับ2แผ่นตรงนี้ และก็จะมีเสาตรงเนี้ย6ต้นด้วยกันนะครับนี่ ก็จะมีขนาด ยาว นี่ มาเป็นคู่นะครับก็จะมียาว2กลาง2แล้วก็สั้นอีก1อันแล้วก็สั้นกว่าอีก1อันนี่นะครับ นะ6อันนะ เดี๋ยวอันไหนใส่ยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ มีไม้อีก4แผ่นนะครับ ดูอันแรกเลยนะครับ อันเนี้ยแผ่นเท่ากันนะฮะ ถ้าตามที่ผมดูในคู่มือ ไอ้ที่มีของเล่นเนี่ยเอาไว้ให้แมวเล่นเนี่ยมันจะเป็นชั้นบนสุดเลยชั้นยอดเลยอันนี้จะเป็นชั้นต่ำลงมานะครับแล้วก็จะมีเสา นะครับค้ำ แบบประมาณนี้สองสเต็ปนะ แล้วก็อีก2แผ่นเนี่ย ผมนั่งดูตั้งนานนะ โอเคอันนี้มันคือบันไดนะครับมีขั้นมาให้2ขั้นแต่แม่งเจาะรูมาทำไมไม่รู้ที่หน้าผิวเนี่ยให้ดูใกล้ๆ เจาะรูมาทำไมไม่รู้นะฮะเห็นไหม นะ ซึ่งผมหาคำตอบไม่ได้กับในคู่มือว่ามันเจาะรูมาทำไมนะครับแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งซึ่งมันทำมาไว้สำหรับเป็นตัวเชื่อมบันไดแบบเนี้ย ตัวที่เอาเชือกผูกกันไอ้ตัวเนี้ยมันทำเชือกมาอยู่ข้างล่าง ผมว่าเนี่ยแม่งทำมันไม่ดีอ่ะมันหลุดง่ายอ่ะมันแม็กมาลูกเดียวอ่ะ คิดว่าใช้เรื่อยๆก็จะพังง่ายตัวนี้นะ ถ้าแมวมันใช้นะแต่ปกติแล้วอ่ะ บันไดแค่ศอกเดียวอ่ะ แมวมันไม่เดินนะฮะมันกระโดดขึ้นเลยนะ อ่ะก็อุปกรณ์มันนะครับแล้วก็มีน็อตมา เป็นที่ผมแกะมาดูแล้วมีสั้น4ตัวมียาวตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็นน็อตเกลียว2ด้าน2ตัวนะครับอ่ะว่าแล้วเรามาประกอบกันเลยดีกว่าอ้าวลืมให้ดูนี่ที่ผมบอกไปนะฮะ มันจะมีคล้ายๆเปล เป็นเปล1อัน นี่ แบบนี้นะ1อันซึ่งแมวแม่งไม่ใช้จริงๆเอาแล้วแมวไม่นอนจริง ส่วนในผ้าผืนเนี้ย ไม่รู้มันเอามาทำอะไรนะครับผมไม่รู้จริง เอาไว้ปูนอนในนี้เหรอ ใช่เหรอ ไม่แน่ใจนะแต่ค่อยดู อ่ะเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยเอาพื้น ก่อนเลย แผ่นพื้นอ่ะมันจะมีรูที่มัน เจาะไว้นะครับแล้วก็มีการฉลุเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้หัวน็อตมันแอบเข้าไปข้างในนะ มาแล้วเราก็ใส่น็อตกันเลย อ้าว เสร็จแล้ว เห็นบันไดไหม บันไดเพื่อ มันไม่มีความแข็งแรงเลยแมวมันไม่ใช้หรอกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นไง เข้าท่าไหมราคา735 บาทนะครับ ถือว่า ความแข็งแรงผมว่ามัน ระดับหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แบบแข็งแรงแบบ เหมือนกับของที่คุณภาพดีๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งขอบไม้นะครับมุมต่างๆเนี่ยเขาไม่ลบคมมาเลยนะ คนเดินชนก็เจ็บนะผมคิดว่านะเนี่ย แต่ถ้าอย่างแผ่นเนี้ยมันลบแหลมมาให้เนี่ยเข้าท่านะครับไอตัวกล่องเนี่ยแต่ไอตัวที่เป็นไม้ชั้นต่างๆเนี่ยคมหมดเลยนะครับตรงนี้ก็คมเดินเฉียดเจ็บแน่นอนแหลมเทียบเลยนะครับ พอๆกับปลายนี่เลยอ่ะพวกปลายมีดอ่ะแหลมว่ะ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคอนโดแมวราคา735 บาทนะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะฮะตาม Shopee นะครับไม่รู้ของหมดหรือยังนะครับ นะฮะต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบดูว่าแมวสนใจคอนโดใหม่ของผมไหมนะเดี๋ยวผมเรียกแมวก่อนนะครับ เอาแล้ว แมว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  แมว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  แมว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  แมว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  มาแล้วหนึ่งนะ แมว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  เร็วๆเข้ามา เข้ามาเร็วเบล แมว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 มาแล้วสองนะ แมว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  สาม เร็ว แมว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  เห็นไหมเนี่ยของใหม่เร็วมาทดลองใช้แล้วครับ แมวแมวมาแล้วสี่นะครับ เร็ว แมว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  เอา ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเรียกมาไม่ได้เล่นกระดิ่งเรียกมาเล่นคอนโดนะ เอาเข้ามาเร็วๆแมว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  มาเร็วๆเข้าอ่ะมาเร็ว แมว มาดูคอนโดใหม่เร็วอ่าฮะ มานะผมเรียกกองทัพแมวผมมาแล้ว ดูซิว่าจะมีใครสนใจคอนโดบ้างนะ อ้าววิ่งหนีซะอย่างนั้นน่ะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงหมานอกบ้านนะวิ่งหนีไปสองตัวแล้วอะ นี่เห็นไหมโทนี่ทดลองลับเล็บเลยนะครับ นี่ เข้ามาเร็ว เอาเร็วใครจะทดลองขึ้นไปนอนบนเปลเร็ว ฮะเบล ลองไหม นี่ลับเล็บเป็นใหญ่เลยนะครับ คอนโดนี้ไม่ได้มีไว้นอนนะมีไว้ลับเล็บนะครับ สังเกตได้ว่าโทนี่ชอบมากนี่ เป็นไงของใหม่ เฮ้ยเควิน หันมาด้วยเควินนะครับตัวนั้นเควิน ไม่สนใจคอนโดใหม่เลยเหรอไม่สนใจเลยเหรอ ชอบของเก่าทีท่าใช่ไหมแต่เห็นได้ว่าโทนี่มีความสนใจเป็นพิเศษนะครับนี่เอา มาแล้วแมวมารุมแล้ว มีทดลองนอนด้วยนะครับรู้สึกว่าแมวจะชอบนะ ที่ลับเล็บอันยาวๆใหม่ๆเนี่ย นะครับเอาไหนใครชอบตรงไหนจับจองเอาเองไงนะนี่เป็นยังไง นะครับก็เท่าที่ดูเนาะแมวก็ให้ความสนใจเป็น พิเศษนะครับกับที่ลับเล็บมากกว่านะเพราะว่ามันขนาดที่มันยาวนะแล้วก็เป็นเชือกใหม่ๆนะแมวมันก็เลยชอบนะครับนี่โทนี่ได้ที่นอนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นของเก่าอยู่ เฮ้ยแมว ชอบไหม ก็ดูจากขนาดตัวกับที่นอนนะก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แมวมันนอนได้นะสบายๆนะครับ ส่วนในเควินนี่เนี่ย เฮ้ย ไม่สนใจอะเควิน ไม่สนใจเลยละของใหม่เนี่ยอะ ชอบของเก่าเหรอ ใช่ไหม ก็ถือว่าซื้อมามีแมวใช้นะครับ <laughs> นะไม่เหมือน น้ำพุแมวที่แมวเห็นแล้ววิ่งกันนะทดลองให้ดูกันเท่านี้แล้วกันนะครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วถ้าอยากให้ผมรีวิวแมวผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆ เอาแมวมาเล่าให้ฟังทีละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นมายังไงกันนะครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอ้าวอินี่เล่นผิดซะแล้วเนี่ย นี่ดูมันกัดเชือกนะ มันกัดเชือกนะมันไม่ได้กัดลูกกลมๆนี่มันกัดเชือกนะเกือบขาดเลยดูดิ โอ้โห มันกัดเชือกเกือบขาดเลยอ่ะอ้าวอยากทำอะไรก็ทำ ซื้อมาให้เล่นแล้ว นะ จะกัดขาดก็เอาเลยทำสบายนะครับ